SUPER CHART อันดับที่ 6 ฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง
จะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา
ฟอร์มชลพิพรรธน์
เพื่อรักษาฟอร์ม
ฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง เพลงแจ้งเกิดของศิลปินหนุ่มหล่อ ฟอร์มชลพิพรรธน์กับสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด สมกับชื่อฟอร์มมากๆค่ะ เพราะฟอร์มดีไม่มีตก ล่าสุด on chart 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยอย่างยาวนาน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 24 แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องฟอร์ม ชลพิพรรธน์นะครับ แชมป์รายการไมค์ทองคำซีซั่นที่ 8 นะครับ ความรู้สึกนะครับที่เพลงฟอร์มตัวคนเก่งนะครับ ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตน้องฟอร์มนะครับติดชาร์ตที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับ เป็นเวลา 24 สัปดาห์ด้วยกันรู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณแม่ๆทุกๆคนที่คอยสนับสนุน คอยให้ความเมตตา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆกิจกรรมที่น้องฟอร์มได้มอบความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานน้องฟอร์มนะครับ ได้ที่ YouTube Channel ยุ้งข้าวเรคคอร์ดหรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับยังไงติดตามกิจกรรมดีๆ หรือว่าผลงานของศิลปินอีกมากมายของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
จะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาฟอร์ม ถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ยอม ขอฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง ใจ ดวงนี้มันเจ็บรู้ไหม แต่คงทำได้แค่เดินกลับมา ถึงรักมากแค่ไหน จะไม่ให้เธอเห็นน้ำตา รู้เพียงแต่ว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว เขาเป็นคนดีที่แสนคู่ควร จะไม่ขอ รบกวนเธออีกต่อไป วอนให้เขา ดูแลเธอ อย่าทำให้เสียใจ เพราะฉันห่วงใย ถึงไม่ได้ครอบครอง เห็นเธอกับเขาเข้ากันอย่างนี้ตัดภาพกลับมาหาฉันอีกทีฉากนี้ จะต้องแสดงว่ายังไหว จะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาฟอร์มถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ยอมขอฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง ความรู้สึกข้างในเก็บไว้เองนักเลงพอพร้อมที่จะทนไว้ ถึงจะรักเธอนั้นสักเพียงใด แต่หัวใจก็คงยังไม่พร้อมขอฟอร์มตัวเป็นคน เก่ง เห็นเธอกับเขาเข้ากันอย่างนี้ตัดภาพกลับมา หาฉันอีกทีฉากนี้ จะต้องแสดงว่ายังไหว จะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาฟอร์มถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ยอมขอฟอร์มตัวเป็นคนเก่ง ความรู้สึกข้างในเก็บไว้เองนักเลงพอพร้อมที่จะทนไว้ ถึงจะรักเธอนั้นสักเพียงใด แต่หัวใจก็คงยังไม่พร้อม ขอฟอร์มตัวเป็นคน เก่ง
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย